อ่า ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็ เรามา เอ้ยทำไรครับ
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะแหลกนะครับ
เกิดหมูขึ้นครับ
วันนี้เรามา Survival ค่ายลูกเสือครับ
EP 2นะครับ ก็
Survival
นี่คือรายการ Sharkgamer นะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมคือ Minecraft แขกรับเชิญเราก็คือน้องปราบนะครับสวัสดีครับ
เจอว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อ ที่นี้ห้ามเอาไปใช้นะ
อะไรฮะ
เป็นลิขสิทธิ์ที่นี้เราคนเรียนเลยห้ามใช้ลิขสิทธิ์
ปราบหายไปไหนครับเนี่ย
แต่กูบีนะมันไม่มีอาหารกินเลยนะคุณ
เมื่อกี้ยังเห็นหมูอยู่เลยครับเนี่ย ไวกว่าเห็นหมู
ผมจะตัดนะ ผมก็เห็นหมูที่นั่นนะ เดี๋ยวตามมานี่หมู
ปราบอยู่นี่นะนี่ไง นี่ไง
ผมจะตกปลากิน
โอ้ฉันจะฆ่าแก
ผมไม่มีอุปกรณ์อะไรเกิดมาเลย ช่าง
ก็ตัดไม้สิ
ผม
ลงทีอาซิดแล้วนะครับ ตัดตรงโคนนะ
ผมไม่กล้าตัดต้นไม้จากเพื่อนอ่ะ
ไปครับ ตัดไปเถอะ ขอร้อง
ไม้
นี่หมู หมู
สองไม้
I am the sword map the sword
สามไม้ สี่ไม้
I map the master
สี่ไม้พี่โดไม้ผม ห้าไม้
โอ้
เพื่อหกไม้เจ็ดไม้เพื่อ
เอาไป ไม้แล้วครับ ไม้ในป่า
ไม้จังเกิลนะ
ทำไมไม่ตัดตรงโคนมาครับเนี่ย
โอ้บ้าน
อะไรเสียงอะไร
ผมไม่มี ผมไม่มี
โอ้โหญาติมา โอ้โห โอ้โห
ต้นไม้
เฮ้ย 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 กลุ่มลูกเสือ ล่าถอย
ถอยเลยครับโอ้แถวตรงโอ้กำลังนั้นถอย ทำไมค่ายเสือไม่มีธงประจำลูกเสือเลย ผมไม่มีแน่เลยผม
เนี่ยทำตรงเนี้ยครับ
หาลูกซื้อ
น้อมนบ นี่ครับไม้
ลำที่ปลูกโกบลีนเนี่ยนะเดี๋ยวไม่มีอะไรกินนะ ไม่แน่ละอาจจะไม่มีอะไรกินก็เป็นได้นะ
เดี๋ยว
เราจะปลูกไว้ตรงนี้นะ ถือว่าเป็นการตกแต่งภายในไปเลย
ภายนอกเว้ย
คนภายนอกเลยนะ
ภายใน
ก็ เลยทำไม
งงเลยภายใน
ว่าแล้ว
ตันแมนเลย นะ
เป็นการตกแต่งที่สวยมากเลยสำหรับการเริ่มต้นนะ
มาแล้วจะก่อทรายก่อม็อบนะครับเล่นมุกก่อม็อบ
เงือบแบบ ผมอาบน้ำหมดเลยไม่มีน้ำหรอกคุณ
ก็ลงไปอินกันคนมาวางน้ำวางลาวาอะไรเงี้ย อาบไปครับ เดี๋ยวตัวหมิ่นนะครับ อันนี้คือน้ำเปล่านะครับ
เนี่ยคือพี่สปาตรงนี้ด้วยนะเซตสปาในบ้านเนี่ย
น้ำ
โอ้
อันนี้ครับ ปรับมานี่ครับช่วงนี้มุกขายไม่ออก อันนี้อะไรครับ
ทรายอะ
ไม่ใช่เนี่ย
น้ำอะ
อันเนี้ย
นี่โอ่งอะ
ไม่ใช่
หม้อ
น้ำบวกเปล่าเท่ากับ
โอ้โหน้ำเปล่า
<laughs> ตอนนี้มุกขาย
เนี่ยพี่หิวยังครับผมทำเอ้ย เดี๋ยวผมทำอาหารให้กิน พี่กินแล้วเดี๋ยวผมทำอาหารให้กินนะ
ครับ
เรา
ก็ปรับมาแล้วนะครับว้าวคนติดไฟ
ไป
คนตาร้อนนะครับคน
ไปดิ้น ไปแล้วเดี๋ยวนี้ผมจะทำอาหารกินเลยนะ เอ้ยติดไฟแล้วโอ้แล้ว ทำครัวไม่เก่งตรงนี้เลยอะ ใกล้นี้โอเคขนาดนี้แล้วกำลังดีเลยเอ้ย
ก็ เดี๋ยวผมหาที่ set spawn นะครับ
ไปแล้วโอ้ยน้ำเย็น
เซตกลางน้ำแม่งอีก
การทำอาหาร เอ้ยอีกแล้ว เอ้ยอีกแล้ว ตายอีกรอบก็เลยจะทำอาหารนะ เดี๋ยวทำนี้เลยนะวันนี้ผมจะทำผัดเผ็ดต้นอ่อนนะพี่เคยกินดีๆนะ พี่ครับ
Set spawn ไม่ได้ครับเนี่ย แง่ดิ ผัดผิดต้นอ่อนเป็นไงวะ ใครอยากมาเล่นกับพวกเรานะครับก็เล่นได้
นี่เผื่อลงไฟออกก็เลยเติมไฟหน่อย
ขอย้ำนะครับฮามาชินะครับ
ไปนะผมก็จะผัดเผ็ดต้นอ่อนให้กินนะฮะ
ผัดต้นอ่อนเป็นไงวะ ไม่เคยกิน ก็คนบ้านนอก
ลงแรงไปลงแรง
นั่นไงต้นอ่อนนั่นไงผัดต้นอ่อน
อ๋อ โอ้ย
นั่นไงผัดต้นอ่อน
ผมไม่ใช่ที่ทำ
รู้แล้วรู้แล้ว
ผม เตรียมผมหนาต้องจะเป็น อันปิดคลิปฮะไปนะ
ครับ
ขอบคุณใช่ไหม
ไปครับ